สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่อง น้องไออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องไอจะมาทำคั่วกลิ้งกัน วันนี้นะคะน้องไอก็จะผัดเองเลยนะคะ มาดูกันว่าจะอร่อยแค่ไหนนะ นี่นะอันนี้น้องไอแช่ไว้นะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเสียนะเดี๋ยวเราก็จะเอามาผัดกับข้าวนะคะ แบบอร่อยไปเลยนี่เดี๋ยวให้ดูหน้าตาก่อน พอเหรอ นี่นะคะเราก็ใส่ลงไปแล้วนะคะ ต่อไป ใส่ข้าวต่อไปเลยนะคะ นี่อันนี้เป็นข้าวหอมมะลินะคะ มันจะได้นิ่มๆนะ อันนี้นะคะน้องไอซ์ก็กินกับไข่ดาวนะคะ ใส่ข้าวเยอะๆหน่อยนะคะเพราะน้องไอซ์กินเผ็ดไม่เป็นนะคะ มันจะได้พอดีกับข้าวค่ะ นี่นะคะเราก็จะทำการยี่ข้าวแบบนี้นะคะ เพื่อให้ข้าวมันดูเป็นเมล็ดนะคะ อันนี้น้องไอซ์ก็จะใส่น้ำปลานะคะ เพิ่มความเค็มนิดนึงนะ โดดดิ
หมายถึงเขาบอกแม่บอกว่ามา
นี่นะคะน่ากินไหมล่ะ
ไม่ได้ทำงานแล้ว
กินกับไข่ดาวเยิ้มๆเลยนะคะ
เหรอ
นี่นะคะ โอ้โห ไข่ดาวอย่างเยิ้มเลยค่ะทุกคน
หักกันเลยไง เนี่ย
โห ลาวาเลยนะคะ น่ากินสุดๆอ่ะ โอเคนะคะ วันนี้นะคะน้องไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์
ก็แม่ก็คุยก็ได้เดี๋ยวได้ใส่ ข้าวหมูเรา
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้น้องไอด้วยนะคะ เพื่อให้น้องไอได้ทำคลิปต่อไปให้ทุกคนได้ดูกันนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
แล้วคุยไม่มีเบอร์
บ๊ายบาย